สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดวงคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ สุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับชาววันศุกร์ในเดือนกรกฎาคมนี้ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะ คนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะของชาววันศุกร์ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสี่ไม้เท้าการงานโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีความกระตือรือร้นนะคะมีไฟมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะหรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของคำว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะหรือในบ้านในครอบครัวนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะหกไม้เท้าธุรกิจกิจการงานนะคะก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหกไม้เท้านะคะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานข้าราชการได้นะคะเรียกว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้รับการยอมรับนะคะจากกลุ่มคนหมู่มากนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะจากบริวารจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวหรือบางคนอาจจะสืบทอดธุรกิจกิจการนะคะ ภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหกไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะช้าไม่ได้ดังใจนะคะแต่ความสำเร็จสุดท้ายแล้วก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะอัศวินดาบนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำเนี่ยนะคะอัศวินดาบต้องลุยต้องสู้ต้องมีความอดทนต้องมีความเพียรพยายามนะคะเรียกว่าเป้าหมายมีเอาไว้พุ่งชนแบบนั้นเลยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะต้องขยันต้องอดทนนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องลุยเองทำเองนะคะลงมือทำด้วยตัวเองความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นและเจ็ดไม้เท้าเนี่ยบางครั้งพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสิบเหรียญนะคะจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารนะคะจากลูกน้องนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือไพ่สิบเหรียญบางคนในเดือนนี้อยากจะได้บ้านนะคะอยากจะได้รถอยากจะได้คอนโดอยากจะซื้ออพาร์ตเมนต์อันนี้ก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะสิบเหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนนะคะในเรื่องของการเงินด้วยค่ะจะมีโชคเข้ามานะคะบ้านเลขที่ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ The Lover นะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาอัธยาศัยดีนะคะน่ารักนะคะเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของคำว่าช่องทางรู้ทางโอกาสสิ่งดีๆนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานค้าขายงานเซลล์งานประชาสัมพันธ์นะคะเป็นพ่อค้าคนกลางเป็นนายหน้านะคะคุณสามารถที่จะทำได้นะไพ่ The Lover จะเกี่ยวข้องกับพรีเวดดิ้งก็ได้งานแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะการจัดงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับพรีเวดดิ้งชุดเจ้าสาวชุดแต่งงานนะคะการแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยเช่นกัน The Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะก็เรียกว่าการงานมีความโดดเด่นนะคะธุรกิจกิจการในเดือนนี้มีความเจริญรุ่งเรืองการค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีขึ้นนะคะแต่ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะเหนื่อยแต่ก็คุ้มกับสิ่งที่ได้มานั่นเองนะคะหรือในเดือนนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันเกิดขึ้นด้วยนะ The Lover กับสี่ไม้เท้าเนี่ยบางคนมีดวงของการสละโสดด้วยนะคะเรียกว่ามีดวงของการแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือหรือมั่นหมายกันเข้ามานะคะเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความคิดไอเดียความฝันสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้นนะเพราะพวกไพ่เจ็ดถ้วยเห็นไหมคะช่างฝันนะเรียกว่าฝันเก่งนะคะคิดเก่งนะคะแต่ถ้าไม่ลงมือทำความสำเร็จก็ไม่เกิดขึ้นนะแล้วถ้าเจ็ดถ้วยเนี่ยถ้าในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะหมดไปกับความว่าฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยนะคะอาหารของกินครีมเครื่องสำอางสิ่งต่างๆบางคนเนี่ยอยู่กับบ้านเฉยๆก็เสียเงินได้นะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวไพ่เตือนในเรื่องของการเงินด้วยนะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ก็เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนในเดือนนี้การเงินอาจจะหมดไปกับบริวารหมดไปกับลูกหลานภายในบ้านนะคะบางคนอาจจะหมดไปกับการรับขวัญหลานนะคะนะรับสมาชิกใหม่เพิ่มนั่นเองค่ะ ห้าเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่เตือนแล้วนะระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะ ห้าเหรียญต้องรู้จักรอบคอบระมัดระวังวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีรู้จักเก็บประหยัดอดออมด้วยนะคะเพราะห้าเหรียญเห็นไหมเวลาที่คุณไม่มีนะทุกคนจะหันหลังให้คุณนะคะแต่เวลาที่คุณมีเนี่ยนะคะมีแต่คนเข้าหามีแต่คนอยากรู้จักคุณนะเพราะฉะนั้นก็ระวังในในเวลาที่เราไม่มีด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าขอทานเลยนะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้เลยนะคะเรียกว่าคุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นนะคะแต่คนอื่นไม่ใช่ที่พึ่งสำหรับคุณนะคะเพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมให้ดีหรือถ้าใครที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะซื้ออพาร์ตเมนต์ห้องพักอะไรก็ตามแต่ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีอาจจะต้องมีการกู้ร่วมซื้อร่วมก็ได้ด้วยนะบางคนมีโอกาสที่จะได้รถใหม่บ้านใหม่ในเดือนนี้นะคะแต่ The Lover เห็นไหมมันเป็นการกู้ร่วมมันเป็นการซื้อร่วมมันมีคนค้ำประกันหรือคุณอาจจะต้องเพิ่มเงินดาวน์นั่นเองนะคะเก้าไม้เท้านะคะตำแหน่งภายในใจเหนื่อยนะไพ่ใบนี้นะคะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหานะคะเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันดูรุมเร้าเข้ามาในเดือนนี้แล้วเก้าไม้เท้าเนี่ยถามว่า อยากเปลี่ยนงานไหมพี่หมอฟ้ามองว่าคุณก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนนะคุณก็รักนะคะรักในงานที่คุณทำรักในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ แต่เก้าไม้เท้าเนี่ยบางทีมันมันค่อนข้างจะสับสนกับตัวเองนะว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีหรือว่าจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อย่างไรดีนะคะพวกไม้เท้าตกตำแหน่งภายในใจคิดแต่ในเรื่องของงานคิดแต่ในเรื่องของเรียนคิดแต่ในเรื่องของคำว่าอนาคตบางคนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะเรียกว่าโฟกัสไปในสิ่งที่คุณทำโฟกัสไปในงานนะคะหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบมากกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเลยเพราะไพ่ความรักเห็นไหมไม่มีเลยนะมันเป็นแต่ไพ่ในเรื่องของคำว่าครอบครัวไปเลยนะคะ ไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเรียกว่าไพ่พระสังฆราชมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองคอยดูแลด้วยนะและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนั่นเองนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาดวงนี้มักจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเข้ามาคอยอุปถัมภ์นะคะเรียกว่ารอดแบบปาฏิหาริย์นะคะรอดแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาฉุดมาดึงด้วยนะคะการงานมีความมั่นคงดีนะคะเรียกว่าค่ะอาจจะมีบ้างบางคนรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆกับงานแต่โดยภาพรวมพี่หมอฟ้ามองว่าตำแหน่งการงานไม่ได้ส่งผลเสียนะเรียกว่าใครที่ทำงานแบบเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆที่ผ่านมาในเดือนนี้ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะคะเพิ่มความกระตือรือร้นเนาะเพราะอาจจะแบบหัวหน้างานอาจจะจุกจิกจู้จี้นะคะอาจจะโดนเร่งงานบางคนต้องเคลียร์ต้องสะสางต้องรีบปิดงานต้อง รีบปิดงบประมาณนะคะช่วงกลางปีจะปลายปีแล้วอะไรแบบนี้นะคะมันทำให้ดวงเรียกว่างานยุ่งงานเยอะไปหมดเลยทีเดียวบางคนนี้อยู่ไม่ติดอยู่ไม่ติดที่ทำงานอยู่ไม่ค่อยติดบ้านด้วยนะอยู่ไม่ติดเก้าอี้นะคะเดินทางตลอดอัศวินดาบเนี่ยชีพจรลงเท้านะคะเดินทางไปนู่นมานี่ทำนั่นบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานเซลล์ได้นะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางโดยตรงนะคะหรือไพ่พระสังฆราชบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็ได้ด้วยเช่นกันบางคนอาจจะมีในเรื่องของการขายประกันสุขภาพก็ได้นะไพ่พระสังฆราชมักจะเกี่ยวข้องกับคำว่าประกันสุขภาพนะคะพวกไพ่ห้าเหรียญนี้ด้วยเนาะดูแลในเรื่องของสุขภาพก็สามารถที่จะทำประกันสุขภาพขายประกันสุขภาพได้หรือว่าทำประกันสุขภาพได้ก็เช่นกันนะบางคนขายบางคนซื้อนั่นเองนะคะ หรือบางคนในเดือนนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนวิถีชีวิตกลับไปทำธุรกิจนะคะกลับไปสืบทอดธุรกิจที่บ้านนะคะหรือใครที่คิดอยากจะลงทุนทำอะไรห้าเหรียญไม่เหมาะแก่การลงทุนนะมีโอกาสที่จะเจ๊งนะคะห้าเหรียญหมายถึงเป็นไพ่ของความเจ๊งซุ่มเสี่ยงนะคะคิดแต่ยังไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอาจจะขาดเงินทุนขาดปัจจัยขาดคนสนับสนุนนะคะแล้วก็อาจจะขาดในเรื่องของทำเลเพราะฉะนั้นถ้ามีงานประจำทำอยู่กอดให้แน่นนะคะนะรัดให้แน่นเลยทีเดียวนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะส่วน การค้าขายนะคะ ในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าการค้าขายไม่ได้ซบเซานะ แต่มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะทำให้กำไรที่คุณเคยได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนที่ผ่านมาก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ หรือใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะคะไพ่พระสังฆราชต้องเน้นในเรื่องของคำว่าสุขลักษณะแล้วก็ความสะอาดด้วยนะคะ การดูแล take care ลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ รวมถึงถ้าการงานถ้าการทำงานเป็นทีมนะคะ เป็นกลุ่มเป็นทีมก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการงานก็ต้องรู้จักที่จะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันมันอาจจะมีในเรื่องของมุมมองหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะคนเราร้อยพ่อพันแม่นะคะ จะให้คิดเหมือนกันมันย่อมเป็นไปไม่ได้เนาะการค้าการขายก็เช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนที่บอกเดือนนี้นะ มีเงินก้อนเข้ามา มีโชคเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่ มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่ มีโอกาสที่จะได้รถใหม่ แต่ก็ดูเงินให้ดีนะ เงินมันจะตึงนะคะ พวกไพ่ห้าเหรียญ ถ้าให้ใครหยิบยืมไปนะคะ ก็เรียกว่าสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้คืนนะคะ หรืออาจจะเจอเจอกับคำว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนั่นเองนะคะ ไพ่ห้าเหรียญนี้เป็นเป็นไพ่ยาจกนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีก็ไม่มีใครคบคุณด้วยเช่นกัน การเงินถ้าถามว่าลงทุนไปกับอะไรดี ลงทุนไปกับความรู้นะคะ ไพ่พระสังฆราชการรู้การเรียนการศึกษาอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ลงทุนแล้วไม่เปล่าประโยชน์นะคะ คุณสามารถที่จะนำนำมาประกอบอาชีพในวันข้างหน้าได้นะคะ ให้หาความรู้ก่อนนะคะ ลงทุนไปกับองค์ความรู้สิ่งต่างๆก่อนนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการอบรมนะคะ สัมมนานะคะนะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของคำว่าการเรียนรู้ฝึกทักษะฝึกความสามารถนะคะของตัวเองนะคะ ฝึกการพูดอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะ เรียกว่าอาจจะไปไปลงนะคะนะไปลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้ด้วยนะ บางคนเรียนในเชิงจิตวิทยาได้นะคะ พวกไพ่พระสังฆราชกับ The Lover เนี่ยนะ เรียนในเรื่องของมุมมองจิตวิทยาการคิดนะคะเอออะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นลงทุนไปกับความรู้ไม่สูญเปล่านะคะ หรือบางคนในเดือนนี้นะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเอารถเข้าศูนย์เข้าซ่อมนะคะ เคลมประกันเคลียร์ประกันก็ได้ด้วย ดูพรบดูภาษีดูอะไรไว้ดีด้วยนะคะ อาจจะจำเป็นต้องใช้เนาะ เพราะว่าอัศวินดาบบางทีมันมีในเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันเฉี่ยวกันชนกันเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเหมือนที่บอกนะคะ ชาววันศุกร์นะ คุณแทบจะแต่งกับงานเลยทีเดียวนะ ทำแต่งานนะคะ บางครั้งวันหยุดไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังต้องคิดในเรื่องของงานนะคะ ยังติดต่อในเรื่องของงานอยู่เลย บางคนพาครอบครัวพาแฟนพาคนรักไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว แต่ก็ไม่ได้เอ่อเรียกว่าไม่ได้มีอารมณ์ในเรื่องของการพักผ่อนน่ะนะเออ เรียกว่ายังคงต้องทำงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณให้ความสำคัญกับการ การงานการสร้างอนาคตสร้างผลงานนะคะให้กับให้กับครอบครัวมากกว่านะคุณไม่ได้คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่ถามว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีไหมหมอฟ้ามองว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะเพราะว่าตัวคุณเป็นสี่ไม้เท้าตำแหน่งคนรักคุณเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะก็เรียกว่าต่างคนต่างก็เร่งสร้างอนาคตนะคะต่างคนเหมือนต่างรู้หน้าที่ของกันและกันนะเพราะว่าอะไรลำบากมาด้วยกันอดมาด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านะพี่หมอฟ้ามองว่าแบบนั้นนะส่วนคู่ไหนที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นนะคะแต่ไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของคำว่าการนอกใจนะ เรียกว่าคนเราพอห่างไกลกันมันอาจจะมีบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาคุยคุยแต่ก็หมอฟ้ามองว่าคุณก็ไม่ได้จริงจังหรือว่าไม่ได้อะไรกับคนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดเนี่ยไม่โสดนะเจ็ดถ้วยมีคนคุยนะคะคุยหลายคนด้วยนะเรียกว่าคุยหลายคนคบหลายคนนะคะอาจจะคบไว้เผื่อเลือกคุยแก้เหงาคุยคั่นเวลานะคะแต่ก็ยังไม่ได้จริงไม่ได้จังนะ นอกจากว่าคนที่คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะคบกันมาสักช่วงหนึ่งแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือให้ผู้ใหญ่รับรู้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าโสดก็เรียกว่าโสดแบบมีคนคุยก็แล้วกันเนาะคนโสดอยู่ในโหมดของการที่มีคนคุยนะคะสุขภาพชาววันศุกร์ในเดือนนี้นะคะสุขภาพนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยง่ายนะสุขภาพของชาววันศุกร์นะคะในเดือนนี้เรียกว่าเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะบางครั้งเกิดจากการ ทำงานหนักนะคะเกิดจากการไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะมันทำให้ร่างกายเกิดอาการเพลียนะคะอ่อนเพลียนะคะบางคนเดินเดินเดินไปนี่เข่าอ่อนนะลงไปนั่งเองก็มีนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะเพราะฉะนั้นบางคนก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะฟกช้ำดำเขียวข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงลื่นหกล้มนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงถึงขั้นจะล้มหมอนนอนเสื่อนะแต่ก็ป้องกันไว้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองบ้างหรือบางคนในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะพี่หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธินะหรือถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับขาเทียมนะคะแล้วก็ไม้ที่เขาใช้ค้ำเดินนะนะหรือว่ารถเก้าอี้วีแชร์ก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์นะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะเรียกว่าเป็นการเสริมดวงด้วยเช่นกันนะคะแล้วตำแหน่งบ้านนะคะชาววันศุกร์ปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีด้วยนะคะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคได้ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะหน้าบ้านนะต้องดูโล่งดูสะอาดดูโปร่งนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะซื้อหรือซื้อลอตเตอรี่กับขอทานได้นะคะอาจจะทำให้คุณมีโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากบ้านเลขที่ก็ได้ด้วยเช่นกันเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหก มีเลขห้ามีเลขเก้า มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งระวังเลขเรียงเรียงเลขเบิ้ลเบิ้ลด้วยนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันศุกร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ